อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ ประจำวันจันทร์ที่ 25 เมษายน 2022 ในหัวข้อ 2 ซามูเอล บทที่ 21 ถึง 22 และลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 24 ถึง 43 ดาวิดทรงแก้แค้นให้คนกิเบโอน ในสมัยของดาวิดมีการกันดารอาหารอยู่3 ปี ปีแล้วปีเล่า และดาวิดก็ทูลถามพระยาเวห์ พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะซาอูลและพงศ์พันธุ์ของเขาแปดเปื้อนโลหิต พวกเขาฆ่าคนกิเบโอน พระราชาจึงทรงเรียกคนกิเบโอนมาตรัสแก่พวกเขา ฝ่ายคนกิเบโอนนั้นไม่ใช่พงศ์พันธุ์อิสราเอล แต่เป็นคนอาโมไรต์ที่ยังเหลืออยู่ ถึงแม้ว่าประชาชนอิสราเอลได้ปฏิญาณต่อพวกเขา แต่ซาอูลก็ทรงหาช่องที่จะสังหารพวกเขาเสีย เพราะความกระตือรือร้นเพื่อพงศ์พันธุ์อิสราเอลและยูดาห์ ดาวิดตรัสถามคนกิเบโอนว่า เราจะทำอะไรให้แก่พวกท่านได้ เราจะทำอย่างไรจึงจะลบมลทินบาปเสียได้ เพื่อพวกท่านจะได้อวยพรแก่มรดกของพระยาเวห์ คนกิเบโอนทูลตอบพระองค์ว่า ระหว่างพวกข้าพระบาทกับซาอูลและพงศ์พันธุ์ของท่านนั้น ไม่ใช่เรื่องเงินหรือทอง ทั้งไม่ใช่เรื่องของพวกข้าพระบาทที่ประหารชีวิตใครในอิสราเอล พระองค์จึงตรัสว่า พวกท่านพูดว่าอย่างไรเราก็จะทำให้พวกท่าน พวกเขากราบทูลพระราชาว่า สำหรับชายผู้ที่ล้างผลาญพวกข้าพระบาท และวางแผนทำลายพวกข้าพระบาท เพื่อไม่ให้พวกข้าพระบาทมีที่อยู่ในเขตแดนศักดิ์แห่งของอิสราเอล ขอทรงมอบบุตร7 คนของเขาให้พวกข้าพระบาท เพื่อจะได้แขวนคอพวกเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ที่กิเบอาแห่งซาอูล ผู้รับการเลือกสรรของพระยาเวห์ และพระราชาตรัสว่า เราจะมอบพวกเขาให้ แต่พระราชาทรงไว้ชีวิตเมฟีโบเชเชตบุตรของโยนาธานโอรสของซาอูล ด้วยเหตุคำปฏิญาณที่ทั้งสองทำในพระนามพระยาเวห์ คือระหว่างดาวิดกับโยนาธานโอรสของซาอูล แต่พระราชานำเอาบุตรสองคนของนางริสปา บุตรีของไอยา ซึ่งเกิดกับซาอูล ชื่ออาราโมนีหรือกับ เมฟีโบเชท กับบุตร5คนของเมราบ ราชธิดาของซาอูล ซึ่งพระนางมี กับ อารีเอลบุตร บาร์ชินไลชาวเมโหรา พระองค์ทรงมอบคนเหล่านี้ไว้ในมือ ของคนกิเบโอน พวกเขาจึงแขวนคอคนเหล่านี้ไว้บนภูเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และทั้ง7คนก็ตายไปด้วยกัน พวกเขาถูกฆ่าตายในวันแรกของฤดูเกี่ยวข้าว ในวันเริ่มต้นการเกี่ยวข้าวบาเล่ แล้วนางริสปาบุตรีของไอยา ก็เอาผ้ากระสอบปูไว้บนก้อนหินสำหรับตนเอง ตั้งแต่ต้นฤดูเกี่ยวจนฝน จากท้องฟ้าตกบนพวกเขา กลางวันนางก็ไม่ยอมให้นก ในอากาศมาเกาะ และกลางคืนก็ไม่ให้สัตว์ป่า ทุ่งมา เมื่อเขาทูลดาวิด ให้ทรงทราบว่านางริสปาบุตรีของไอยา นางสนมของซาอูลทำอย่างไร ดาวิดก็เสด็จไปนำอัฐิของซาอูลและของโยนาธานโอรสมาจากเมืองยาเบส กิเลอาด จากผู้ที่ลักลอบเอาไปจากลานเมือง เบสทาน ที่พวกฟิลิสเตียได้แขวนทั้งสองพระองค์ไว้ ในวันที่พวกฟิลิสเตียประหาร ซาอูลบนเขากิลโบอา พระองค์ทรงนำอัฐ ของซาอูลและของโยนาธานโอรสของพระองค์ ขึ้นมาจากที่นั่นและรวบรวมกระดูกของบรรดาผู้ที่ถูกแขวนคอตาย และพวกเขาก็ฝังอัฐิ ของซาอูลและของโยนาธานโอรสของพระองค์ไว้ในแผ่นดินของเบนยามิน ในเมืองเสลา ในอุโมงค์ของ คีส บิดาของพระองค์ พวกเขาก็ทำตามทุกอย่างที่พระราชาทรงบัญชาไว้ หลังจากนั้นพระเจ้าก็ทรงสดับคำ อธิษฐานเพื่อแผ่นดินนั้น ความกล้าหาญของทหารดาวิด พวกฟิลิสเตียมาทำสงครามกับคนอิสราเอลอีก ดาวิดก็เสด็จลงไปพร้อมกับบรรดาข้าราชการทหารของพระองค์ และทรงสู้รบกับคนฟิลิสเตีย และดาวิดก็ทรงอ่อนเพลีย อิชบิเบโนบ ผู้เป็นคนหนึ่งในพงศ์พันธุ์ของคนยักษ์ ถือหอกทองสำริดหนัก3 กิโลครึ่ง มีดาบใหม่คาดเอว คิดจะฆ่าดาวิดเสีย แต่อาบีชัยบุตรนางเศรุยาเข้าไปช่วยพระองค์ไว้ และสู้รบกับคนฟิลิสเตียคนนั้น ฆ่าเขาเสีย และเหล่าทหารของดาวิดก็ทูลปฏิญาณต่อพระองค์ว่า ขอฝ่าพระบาทอย่าเสด็จไปทำศึกพร้อมกับพวกข้าพระบาทอีกต่อไปเลย เพื่อฝ่าพระบาทจะไม่ดับประทีปของอิสราเอล ต่อมาภายหลังมีการรบกับพวกฟิลิสเตียอีกที่เมืองโกบ คราวนั้นสิบเบไคตระกูลฮูซาได้ฆ่าสับผู้เป็นคนหนึ่งในพงศ์พันธุ์ของคนยักษ์ และมีการรบกับพวกฟิลิสเตียที่เมืองโกบอีก เอลฮานันบุตรยาอาเลโอเรกิม ชาวเบธเลเฮม ได้ฆ่าโกลิอัทชาวกัตผู้มีหอกที่มีด้ามโตเท่าไม้กระพั่นทอผ้า มีการรบกันอีกที่เมืองกัตอันเป็นเมืองที่มีชายคนหนึ่งรูปร่างใหญ่โต มีนิ้วมือข้างละ6 นิ้ว และนิ้วเท้าข้างละ6 นิ้ว รวมกัน24 นิ้ว เขาก็สืบเชื้อสายมาจากพวกคนยักษ์ด้วย เมื่อเขาท้าทายอิสราเอล โยนาธาน บุตรของชิเมอี เชษฐาของดาวิดก็ฆ่าเขาเสีย คนทั้งสี่นี้สืบเชื้อสายคนยักษ์ในเมืองกัต พวกเขาล้มตายด้วยพระหัตถ์ของดาวิด และด้วยมือของเหล่าข้าราชการทหารของพระองค์
2 ซามูเอลบทที่ 22 บทเพลงขอบพระคุณโดยดาวิด ดาวิดถวายถ้อยคำของเพลงบทนี้แด่พระยาเวห์ในวันที่พระยาเวห์ทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากเมืองศัตรูทั้งสิ้นของท่านและจากเงื้อมพระหัตถ์ของซาอูล ท่านกล่าวว่า พระยาเวห์ทรงเป็นศิลาป้อมปราการและผู้ช่วยกู้ของข้าพเจ้า พระเจ้าแห่งศิลาของข้าพเจ้าข้าพเจ้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์พระองค์ทรงเป็นโล่เป็นพลังแห่งความร้อนของข้าพเจ้า แห่งความรอดของข้าพเจ้าทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งและที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า พระผู้ช่วยของข้าพเจ้าพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดจากความทารุณ ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ และข้าพเจ้ารับการช่วยให้พ้นจากบรรดาศัตรูของข้าพเจ้า เพราะคลื่นมรณะล้อมข้าพเจ้ากระแสแห่งความหายนะท่วมทับข้าพเจ้าสายใยของแดนคนตายพันตัวข้าพเจ้า บ่วงมัจจุราชอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า เมื่อมีความทุกข์ลำบากข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ข้าพเจ้าทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพเจ้า จากพระวิหารของพระองค์พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพเจ้าและเสียงของข้าพเจ้าได้ยินไปถึงพระกรรณของพระองค์ แล้วแผ่นดินก็สั่นสะเทือนและโคลงเคลง รากฐานของฟ้าสวรรค์ก็หวั่นไหวและสั่นสะเทือนเพราะพระองค์กลิ้ว ควันออกไปตามช่องพระนาสิกของพระองค์และเพลิงผลาญออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ท่านก็ติดเปลวไฟมาจากพระองค์ พระองค์ทรงโน้มฟ้าสวรรค์ลงด้วยและเสด็จลงมาความมืดทึบอยู่ใต้พระบาทของพระองค์พระองค์ทรงเครุบตนเอง แล้วทรงเหาะไป เขาเห็นพระองค์เสด็จโดยปีกของลม พระองค์ทรงทำให้ความมืดปกคลุมพระองค์คือเมฆทึบ อันเป็นที่รวมน้ำถ่านลุกเป็นเพลิงจากความสว่างสุกใสข้างหน้าพระองค์ พระยาเวห์ทรงคำรน คลืนครั่นจากฟ้าสวรรค์และองค์ผู้สูงสุดก็เปล่งพระสุรเสียงของพระองค์ และพระองค์ทรงแขลงศร ทำให้พวกเขากระจัดกระจายทรงทำให้เกิดฟ้าแลบ ทำให้พวกเขาแตกหนี และก้นทะเลก็ปรากฏอีกทั้งรากของพิภพก็เผยโฉมตามการกำราบของพระยาเวห์ ตามลมที่พวยพุ่งจากช่องพระนาสิกของพระองค์ พระองค์ ทรงเอื้อมมาจากที่สูง ทรงจับข้าพเจ้า ทรงดึงข้าพเจ้าออกมาจากน้ำมากหลายพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าจากศัตรูเข้มแข็ง จากบรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพเจ้าเพราะพวกเขาแข็งแรงกว่าข้าพเจ้ายิ่งนัก พวกเขาปะทะข้าพเจ้าในวันที่ข้าพเจ้าประสบภัยพิบัติแต่พระยาเวห์ทรงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าออกมายังที่กว้างใหญ่และทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าไว้เพราะพระองค์พอพระทัยข้าพเจ้า พระยาเวห์ประทานรางวัลแก่ข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้าพระองค์ทรงตอบแทนข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาด เพราะข้าพเจ้ารักษาพระมันคาของพระยาเวห์และไม่ได้ทำบาปโดยหันจากพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะกฎหมายทั้งสิ้นของพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพเจ้าและข้าพเจ้าไม่ได้หันจากกฎเกณฑ์ของพระองค์ ข้าพเจ้าไร้ตำหนิต่อพระองค์และข้าพเจ้ารักษาตัวไว้ไม่ทำชั่วเพราะฉะนั้น พระยาเวห์ทรงตอบแทนข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้าตามความสะอาดของพระเจ้าในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าซื่อสัตย์ต่อผู้ที่ซื่อสัตย์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ไว้ไร้ตำหนิต่อผู้ที่ไร้ตำหนิ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าบริสุทธิ์ต่อผู้ที่บริสุทธิ์ พระองค์ทรงสำแดงเป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ที่คดโกง พระองค์ทรงช่วยประชาชนที่ถ่อมตัวให้รอดแต่ดวงตาที่หยิ่งยโสนั้นพระองค์ทรงทำให้ต่ำลง ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ทรงเป็นประทีปของข้าพระองค์พระยาเวห์ทรงทำความมืดของข้าพระองค์ให้สว่าง เพราะโดยพระองค์ข้าพระองค์ตะกุยกองทัพได้และโดยพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์กระโดดข้ามกำแพงได้ สำหรับพระเจ้าพระองค์นี้พระมันคาของพระองค์ไร้ตำหนิ พระดำรัสของพระยาเวห์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้วพระองค์ทรงเห็น พระองค์ทรงเป็นโล่ของทุกคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ เพราะผู้ใดเป็นพระเจ้านอกจากพระยาเวห์และผู้ใดเล่าเป็นศิลาและผู้ใดเล่าเป็นพระศิลาเว้นแต่พระเจ้าของเราคือพระเจ้าทรงทำให้ข้าพเจ้าแข็งแรงและทรงทำให้ทางของข้าพเจ้าปลอดภัย พระองค์ทรงทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมียและทรงวางข้าพเจ้าไว้บนที่สูง พระองค์ทรงฝึกมือข้าพเจ้าให้ทำสงครามแทนข้าพเจ้าจึงโก่งคันธนูทองสำริดได้ พระองค์ประทานโล่แห่งความรอดของพระองค์แก่ข้าพระองค์และการถ่อมพระองค์ลงก็ทำให้ข้าพระองค์เป็นใหญ่ขึ้น พระองค์ประทานที่กว้างขวางสำหรับย่างเท้าของข้าพระองค์เท้าของข้าพระองค์จึงไม่พลาด ข้าพระองค์ไล่ตามพวกศัตรูของข้าพระองค์และได้ทำลายพวกเขาเสียและไม่หันกลับจนกว่าพวกเขาถูกผลาญเสียสิ้น พระองค์ทำลายพวกเขาหมดสิ้นข้าพระองค์แทงพวกเขาทะลุ เขาจึงไม่สามารถลุกขึ้นอีกเขาล้มลงใต้เท้าของพระองค์ เพราะพระองค์ประทานกำลังแก่ข้าพระองค์เพื่อทำสงครามพระองค์ทรงทำให้บรรดาผู้ที่ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์สยบลงอย่างราบคาบ พระองค์ทรงทำให้บรรดาศัตรูของข้าพระองค์หันหลังให้ข้าพระองค์บรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพระองค์ข้าพระองค์ก็ทำลายเสียสิ้น พวกเขามองหาแต่ไม่มีใครช่วยให้รอดได้เขาร้องทูลพระยาเวห์แต่พระองค์มิได้ทรงตอบพวกเขา ข้าพระองค์จึงทุบเขาแหลกละเอียดอย่างผงคลีดินข้าพระองค์ขยี้พวกเขาและกระจายพวกเขาออกไปเหมือนโคลนตามถนน พระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากการทะเลาะวิวาทกับประชาชนของข้าพระองค์พระองค์ทรงรักษาข้าพระองค์ไว้ให้เป็นหัวหน้าของบรรดาประชาชาติชนชาติที่ข้าพระองค์ไม่เคยรู้จักก็จะปฏิบัติข้าพระองค์ ชนต่างด้าวจะหมอบราบต่อข้าพระองค์พอพวกเขาได้ยินถึงข้าพระองค์พวกเขาก็จะเชื่อฟังข้าพระองค์ คนต่างด้าวเสียขวัญและตัวสั่นออกมาจากที่กำบังแข็งแกร่งของเขาพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่และพระศิลาของข้าพระองค์เป็นที่ควรสรรเสริญพระเจ้าพระศิลาแห่งความรอดของข้าพเจ้าเป็นที่ยกย่อง คือพระเจ้าทรงแก้แค้นให้ข้าพระองค์และนำชนชาติทั้งหลายลงให้อยู่ใต้ข้าพระองค์ ผู้ทรงนำข้าพระองค์ออกมาจากบรรดา ศัตรูของข้าพระองค์พระองค์ทรงยกข้าพระองค์อยู่เหนือบรรดาผู้ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์พระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์จากคนโหดร้าย เพราะฉะนั้นข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จึงยกย่องพระองค์ท่ามกลางบรรดาประชาชาติและร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ พระองค์ประทานชัยชนะยิ่งใหญ่แก่กษัตริย์ของพระองค์และทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่ผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้นั้นคือดาวิดและพงศ์พันธุ์ของท่านเป็นนิจ อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 24 ถึง 43 เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นเขามีอาการอย่างนั้นพระองค์จึงตรัสว่าคนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าก็ยากจริงๆตัวอูฐจะลอดรูเข็มก็ยังง่ายกว่าที่การที่คนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า พวกที่ได้ยินจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้แต่พระองค์ทรงตรัสว่าสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้พระเจ้าทรงทำได้เปโตรจึงทูลพระองค์ว่านี่แหละพวกข้าพระองค์ถึงได้สละทิ้งบ้านเมืองของพวกข้าพระองค์ติดตามพระองค์มา พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าคนที่สละบ้านหรือภรรยาหรือพี่น้องหรือบิดามารดา หรือบุตรเพราะเห็นแก่แผ่นดินของพระเจ้าจะได้รับผลตอบแทนหลายเท่าในยุคนี้และในยุคหน้าจะได้ชีวิตนิรันดร์ การทรงพยากรณ์เป็นครั้งที่3ถึงการสิ้นพระชนม์และการคืนพระชนม์ของพระองค์ พระองค์ทรงพาสาวก12คนไปแล้วตรัสกับพวกเขาว่านี่แน่พวกเราจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มและทุกสิ่งที่พวกผู้เผยพระวจนะเขียนเรื่องบุตรมนุษย์จะสำเร็จเพราะว่าบุตรมนุษย์นั้นจะต้องถูกมอบไว้กับคนต่างชาติและพวกเขาจะเยาะเย้ยท่านกระทำหยาบคายต่อท่านถ่มน้ำลายรดท่าน พวกเขาจะโบยตีและฆ่าท่านแล้วในวันที่สามท่านจะเป็นขึ้นมาใหม่ ส่วนพวกสาวกไม่เข้าใจสิ่งเหล่านั้นเลยหมายความว่าถ้อยคำนั้นถูกซ่อนไว้จากพวกเขาและเขาไม่รู้ว่าพระองค์ทรงตรัสถึงอะไร การทรงรักษาขอทานตาบอดใกล้เมืองเยริโค เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้เมืองเยริโคมีคนตาบอดหนึ่งนั่งขอทานอยู่ริมทาง เมื่อเขาได้ยินเสียงฝูงชนเดินผ่านจึงถามว่ามีเรื่องอะไร พวกเขาจึงบอกว่าเยซูชาวนาซาเรตเสด็จผ่านมาคนตาบอดคนนั้นจึงร้องว่าเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิดคนที่เดินอยู่ข้างหน้านั้นจึงห้ามเขาเพื่อให้เขาเงียบแต่เขายิ่งร้องขึ้นว่าบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด พระเยซูทรงหยุด และยืนอยู่และทรงสั่งให้พาคนตาบอดมาหาพระองค์ เมื่อเขามาใกล้แล้วพระองค์ตรัสถามเขาว่า ท่านปรารถนาจะให้เราทำอะไรแก่ท่าน เขาทูลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดให้ข้าพระองค์เห็นได้ พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงเห็นเถิดความเชื่อของท่านทำให้ตัวท่านหายปกติแล้ว ทันใดนั้นเขาก็เห็นได้ และพระองค์ไปพร้อมกับถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า และเมื่อประชาชนเห็นเช่นนั้นพวกเขาก็สรรเสริญพระเจ้าด้วย